สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ vip แล้วก็ดาวโจนส์ star นะครับคืนนี้จะไม่มีรอบหุ้นปกตินะครับเนาะ ก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับพี่ๆสำหรับนะครับแนวทางในเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าปังๆนะครับ มีลาวกาชาดเนาะไม่มานะครับลาวกาชาดให้ศูนย์กับหกผลที่ออกสามสามสี่สองสี่ ไม่มานะครับส่วนดาวโจนส์ vip ให้สามกับเก้านะครับรูดเก้าผลที่ออกห้าเก้าศูนย์เจ็ดหกนะครับก็มานะครับ สำหรับนะครับหุ้นดาวโจนส์นะครับ ผมให้ศูนย์กับเก้านะครับผลที่ออกเก้าสี่สามสามศูนย์นะครับของเราก็ใครรูดที่ศูนย์เข้าไปที่ศูนย์สามสามศูนย์นะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกนะครับที่มีโชคด้วยนะครับสลับแนวทางในรอบดึกนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับขอฝากบ้านเสี่ยงโชคไว้เช่นเคยนะครับสลับบ้านน้ำเต้าทอง พี่ๆสมาชิกเนาะท่านใดที่นะครับ ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ลาวกาชาดผมให้ไปที่เลขแปด เลขแปดกับเลข สองนะครับ สายรูดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขแปด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ สองศูนย์ สองสาม สองแปดนะครับ ส่วนดาวโจนส์ vip นะครับ ดาวโจนส์ vip ผมให้ไปที่เลขห้า เลขเก้านะครับ สายรูดให้ไปที่เลขห้า นี่ครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางดาวโจนส์ vip นะครับ อืมลาวกาชาดลืมให้สามตัวนะครับพี่ ส่วนนะครับดาวโจนส์ star คืนนี้ ดาวโจนส์ star ที่ผมคิดคำนวณได้นะครับ ก็คือเลขเก้ากับ เลขสาม เก้ากับสามนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข เก้านะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่นะครับ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่นะครับผม ก็สามตัวผมให้ไปที่สามเก้าหนึ่ง นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางในรอบดึกนะครับลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ vip แล้วก็ หุ้นดาวโจนส์อืมไม่ใช่หุ้นดาวโจนส์ star นะครับหุ้นวันนี้ปิดเนาะนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้ขอให้รวยๆทุกท่านนะครับกล่าวสวัสดีครับ